5 ขั้นตอนของการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หรือโรงเรียนในสังกัดของอบต.หรือเทศบาลก็ตามนะครับ ในการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาปัจจุบันนี้นะครับ ฉบับปัจจุบันก็เป็นปี 2566 ถึง 2570 ซึ่งจะมีห้วงระยะเวลาในการจัดทำ 5 ปีนะครับ ทีนี้ขั้นตอนที่1นะครับ ในการจัดทำเนี่ยก็คือสถานศึกษาก็จะนำข้อมูลจากแผนพัฒนาการศึกษาฉบับเดิมเนี่ยมาทำการทบทวนและก็ปรับปรุงนะครับ ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่น ยุทธศาสตร์จังหวัด กลุ่มจังหวัด แผนพัฒนาจังหวัด แผนการศึกษาแห่งชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นต้นนะครับ นี่เป็นขั้นตอนที่ 1 การจัดทำร่างแผนพัฒนานะครับ ขั้นตอนที่2เนี่ยก็จะนำเสนอร่างแผนพัฒนาการศึกษาที่ได้จัดทำเนี่ยให้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานถ้าเป็นโรงเรียนนะครับหรือคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยถ้าเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบนะครับ ก็คือนำร่างเนี่ยเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาหรือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพื่อให้ความเห็นชอบ ขั้นตอนที่3นะครับ หัวหน้าสถานศึกษาประกาศใช้แผนพัฒนาการศึกษา แผนที่ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ขั้นตอนที่4เนี่ยสถานศึกษาประกาศใช้แผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษาให้ประชาชนทราบโดยทั่วกัน และขั้นตอนที่ 5 สถานศึกษาจัดส่งแผนพัฒนาการศึกษาที่ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการแล้วเนี่ยนะครับ คณะกรรมการแล้วก็ประกาศใช้แล้วเนี่ยส่งไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ส่งไปยังสำนักกองส่วนการศึกษา หรือหน่วยงานที่ผู้บริหารท้องถิ่นมอบหมายภารกิจทางด้านการจัดการศึกษานะครับ นี่เป็นขั้นตอนที่5นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษาเนี่ย1ก็คือการจัดทำทบทวนการจัดทำและทบทวนแผนพัฒนาการศึกษานะครับ2เนี่ยเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ 3 เมื่อเห็นชอบแล้วนะครับ หัวหน้าสถานศึกษาก็ประกาศใช้นะครับ และก็ขั้นตอนที่4เนี่ยประกาศใช้สถานศึกษาประกาศใช้แผนให้ประชาชนทราบโดยทั่วกันด้วยนะครับ และ5เนี่ยเมื่อประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ส่งให้สำนักกองหรือส่วนการศึกษาของหน่วยงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีภารกิจรับผิดชอบทางด้านการศึกษาเป็นขั้นตอนที่5นะครับ